อ่าเดี๋ยวเนินเหรอระวัง
เฒ่ายายเฒ่ายายเขาก็เดินช้าๆ
เออช้าๆจับได้จับได้อ่าอ้าว เขาเรียกยังอ่ะสอสอกอน่ะไงสอกอเออเดี๋ยวรดน้ำหน่อยหนึ่ง เขียวแล้วล่ะ ค่อยๆนั่งเออ เดินได้ปะ
ฮะ
บอกเฮียพลบอกเจฟาบอกติตีบอกหมาหน่อยบอกหมู
อ๋อบ่ต้องบอกหมดหรอกอืม
อ้าวต้องบอกสิ
อืม
เดินไปยังไง ฮะ ว่าวดิ เดินได้ปะ
บ่ เออ
เดินได้กี่เมตรนี่ตรงนี้ แปดสิบเมตร
แปดสิบเมตร
ครับ เดินใช่ไม่เท่าว่าเมื่อกี้ไม่ได้ใช่นะ
อืม
เดินลอยอ่า ส่งไป
พอแล้วพอแล้ว
ทางนี้
อันนี้อยู่ข้างรถคันนี้อยู่ข้างบ้านเทตัวนี้
บ่แมน
แมนสี่สองศูนย์
อ๋อเหรอคือมาจอดไกลจ้ะ อาจจะเดินไปเลยบ่อย่างมาตรงได้เลย เดี๋ยวไปจอดตรงนู้นอีกที่หนึ่ง
นี่เราใจบ่
มอไซค์ครับครับ
แต่มันต้องไปทางนี้
อ่าบ่เป็นหยังเขาจอดละ เดี๋ยวถึงอีกสัก ห้าสิบเมตรมามาเอาไม้ออกนะ ลองเดินดู รถมานะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่มันมันต้องไปจอดทางนู้น
ครับครับได้อยู่ได้อยู่ ไปเลยไปเลย ไปเลยไม่เป็นไร อ้าวอ้าว ข้ามเนี่ยมามาระวัง
อืมดูเห็นอยู่เห็น
อ่าต้องเหยียบระวังเดี๋ยวเดี๋ยวปิดน้ำเดี๋ยวเทไปปิดน้ำ เดี๋ยว เดี๋ยวลองไม่เท้าออกมา อ่า
บ้านแถวคนใหญ่เลย
อ่าแมน
แล้วมีลมลมสีแดง
นู่นหลังนู่น ครับครับ ค่อยๆเดินแล้วเดินนี่ก็ได้มามาข้างใน
เราเดินหรอบ่
บ่เห็นนะวันนี้ เมื่อยปะ
บ่
ได้นะปวดบ่นี่
เออได้อยู่ได้อยู่
เจ็บบ่บ่เจ็บบ่เดี๋ยวเอาไม้ออกบ่
บ่บ่เจ็บ
อยากใช้อันนี้บ่ เอาออกบ่
ฮะ
หรือจะยังไง
อืมเอาออก
อ่าลองดูอย่าพึ่งนะช้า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 ๆอย่าเดินเร็วอย่าวิ่ง ค่อยๆเดินนะค่อยๆ อ่า ช้าช้าๆเอาใช่ดีกว่าเอ้า คือเซ่นั่นล่ะ ใช่ดีกว่าอ่ะจับดีกว่า อืม เอออ่ะ อีกสองวันก็แล้วกันนะเดี๋ยวค่อยเอาออก อืม ถ้าบ่เมื่อยเดินเลยโอ้วันนี้เดินไกลอยู่ อืม เมื่อยเราบอกนะ
ลูกลูกสาวเราบ่ได้แต่งงานบ่เรายังพาแม่เราเดินทุกวัน
เออบ่แม่บ่ได้แต่งมั้งแต่ว่าบ่แม่นเห็นแต่ก็อยู่คนเดียวอยู่
แม่นบ่
ครับยังคงบ่ได้แต่งเออเออเออลมลม
มันงงเหรอ
แม่นก็ยืนน่ะ ช้าๆเดินช้า
หยุดบ่ได้เลย
ๆครับ
หยุดแล้วมันก็งงเลย
อ้าว <laughs>
มันใกล้จะพอแล้วก็
ยังอีกห้าสิบเมตร อีกอีกห้าสิบเมตรได้มามา ห้าสิบแล้วก็เลยอ้อมไปนี่ประมาณห้าสิบเหมือนกันสี่สิบเมตร ย้อนมาอีกห้าสิบอีกประมาณร้อยห้าสิบเมตร ช้าๆก็ได้ป่ะเนี่ย เนี่ยหน้าหมู่บ้านนะโอ้ยพระอาทิตย์ตกพอดี ใกล้ละ
เข้าตรงนี้ซะ
ครับ ถึงแล้วเนี่ยประตูเนี่ย ค่อยๆบ่ต้องเร่งหรอก อืม อ่าเดี๋ยวเลี้ยวเนี่ย ไปนี่มา
บอกเขา
อ่าครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ่าบ่ได้ปิดประตู ค่อยๆเด้อมีรูระวัง อ่าทิ่มไปนู่นเออเดินอ่ามองเห็นอยู่มันบ่นี่ อ่าจับเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ อ่า อ่าเดี๋ยวดูวิธีหน่อยเนี่ยเอออ่า อ่าเดี๋ยวพยุง ขาขวาบ่ไหวขาขวาบ่ได้นะ
อืม
อ๋ออ่าบ่เป็นหยัง ไม่เป็นไร <laughs> ขาอ่อน เดินเยอะสี่ร้อยเมตรวันนี้ อ่ากินน้ำนะ นั่งนั่ง หมดแรงเลยวันนี้ บ่ปวดนะเดี๋ยวนั่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมามาดูว่าปวดบ่นะอ่านั่งดู เอาอีกวะ
เอาไปกินกับตอนกับข้าวตอนแรก
ครับครับมีอีกมีหมดยังกับบ่รู้ อ่าดู
สาวเราบ่ให้กินหลายแล้วว่า วันหนึ่งแก้วหนึ่งก็พอ
หวาน อ่าแมนแมน
เป็นถ้ำปิดที่ชาวบ้านเนี่ยไม่ได้อนุญาตให้คนภายนอก
ปวดบ่ ปวดขาบ่เนี่ย
อืม
ดีละ
โอ้เมื่อคืนนี่นอนทับ ปวดตรงต้นขาเนี่ย ตรงเนี่ย
บ่แม่นเดินเหรอ
บ่มันมันนอนแล้วมันไปนอนทับ
นอนทับอ๋อ ปวดร้ายบ่เนี่ย
ปวดแล้วก็พลิกใหม่ ตั้งท่าใหม่มันก็หายหายแล้วก็ปวด
หายแล้ว เอา
พอนอนทับอีกก็ปวดอีก
อ่ะค่อยๆเดินนะ เดินถึงนั่นน่ะนั่งแป๊บหนึ่ง แล้วก็กลับละ สวัสดีครับ เฮ้ยเดี๋ยว ไหวปะ เฮ้ย อ่ะ ค่อยๆเดินมา เดี๋ยวเด้อต้อง ว่าต้องว่าต้องไปไปไปเดินไปสนาม ไป นี่เห็นตัวเองไหม ลองบ่ได้ปะเอาไม้เท้าออกลองอ่ะเดินแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวเอาไม้ออก
เออเออไม่เท้ากัน
ลองดูช้าๆช้า
ไม่เท้าเจ๊ค่ะ
ๆครับครับ เออมาขนของส่งของ
เอออันที่ว่า
ฮะ
บัก บักตอตามันมันอาทิตย์ที่แล้วมันมาบ้านตั้งสี่สี่มื้อ
อืม
ไอ้ยกมันบ่ได้ไปไส พอดีมีวันหนึ่งมันบ่อยู่ ถามพี่ฟ้าว่าไอ้ยกไปไหนมันว่าโอ้ยมันตั้งสี่ห้ามื้อมันบ่ได้ไปไสมันสิลงแดงแล้วล่ะ <laughs> ลงแดงแปลว่าอิหยัง
เออ ลงแดงก็ทนบ่ได้ไงเหมือนคนติดยาสมัยก่อนลงแดงไง
เนอะ
เออบ่แม่นหรอกเขาพูดเล่น
เออมันพูดได้นั่นล่ะ
ครับครับ
เนี่ยพวกนี้มันออกมาฉี่แล้ว
ครับเด็กน้อยอากาศดีๆก็ออกมาขี่ ค่อยๆเดิน ดูพื้นดูพื้น
เดินไปฮอดโน่นแล้วก็กลับมา
ครับเดี๋ยวนั่งแป๊บหนึ่งนะนะนั่ง
นั่งอยู่บ่
นั่งนิดนึง มันเหนื่อยฮะพักนิดนึง
เดี๋ยวพวกนั้นมันมาล่ะ
ยังยังห้าโมงครึ่ง อาชิตนะรถมา อ่าเดี๋ยวถ่ายหยุดก่อน
อันนี้รถเต็มแล้ว
อืม อืมเดินเห็นอยู่
อืม
เข้าร่อง อ่าค่อยๆเดินเทปจับนะ
อืม
เออได้อยู่อ่าได้ได้ อ่านิ่มๆนิดนึงอ่านั่ง โอ้ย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  <laughs> มันนิ่ม
อ๋อมัน มันมันสูง
เออมันนิ่ม อ่าเม่งมาแล้วเนี่ย เป็นยังไง เมื่อยบ่ บ่เป็นอย่างนะได้ละอ่าไปเลยไปเลย
โอ้
ครับ ไปเลยบ่เป็นอย่างมามา อันนี้เรียบอยู่ถนนแถวนี้ มันมีแตกนะ ลบอันนี้หน่อย
รถคันนี้จอดอยู่นี่ประจำเลย
ครับมอไซค์ อันนี้รู้สึกจะเป็นของฟ้าคาม ใช่ขาขวาเยอะหน่อยมามา ระวังเด้อเนี่ยมันเป็นบ่เท่ากัน
เออคือจอดรถหลายแท้ล่ะ
อืมเขายังอยู่ยังทำงานอยู่มั้ง ไปค่อยๆเดิน ใกล้ละ <laughs> เกือบสี่ร้อยเมตรใกล้ละใกล้ละอีกสามสิบเมตร เมื่อยแล้วแม่นบ่
เออ
<laughs>
ไปถึงบ้านอยู่
เมื่อยพอดีเลยอ่าอ่าอ่า วันนี้เดินเยอะ เดินเยอะ ไหวปะเนี่ย อืมอ่าดีละ